มื้อนี้วันที่ 21 สิงหา 2 มื้อที่ผ่านมาบ่ได้ถ่ายพี่น้อง วันมัวแต่เฮ็ดงานเพิ่นบ่ เดี๋ยวปิดเขียงก่อน เขาเมือแล้ว ค่ำแล้ว 18 นาฬิกา 29 แล้วมั้ง กลับบ้านแล้วมันค่ำแล้ว เอ้า มันอิหยัง โอ้ ปลาค่อบ่อนเพิ่น ปลาที่โต มันก็ฮ้องเจ็บๆ อยู่นี่ มันขึ้นมาหาแมงบ่ได้บ่ ห่วย